หัวเทียนบอดอะป้า
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
สวยมาก
สวยตายเลยอีก
ลงข้างทางแล้ว
เราแซงให้เขาดูเป็นขวัญตาปีพี่ก๊อฟ
ถ้าเจออาลีทำไงหรอ
มึงพูดให้เหมือนในเฟซดิปากดีเหมือนในเฟซดิ ในเฟซอะปากเก่งจริง
ทำไมอ่ะ
อ้าวอีนี่มึงตกข้างทางแล้วมึงปาดหน้าแม่ง
แป๊บนึงนะ ขับรถคลาสสิกแต่พวกมึงใช้ชีวิตได้ชั้นต่ำมากเลยค่ะ
โอ้แค่นี้มึงเอายายมาขับตามเลยเหรอ
ใจเย็นๆดิ
นี่จะไปไหนพี่
เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นตรงนี้จ้ะ
มึงโบกนี่จะเลี้ยวมั้ง
ตีนเอาตีนเอาตีนออกไปเอาตีนแบบไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว
รถโบราณสมชื่อ
เขาอยู่อย่างนี้เขาต้องอยู่อย่างนี้ไง ยูเทิร์นเขาก็ต้องอยู่กันอย่างนี้สิวะ
พวงมาลัยมันหมุนไม่ได้แล้วมึงพวงมาลัยหมุนไม่ได้แล้วมึงพวงมาลัยหมุนไม่ได้แล้วมึง จ้าจ้าจ้า
เร็วเอาวนไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนคัน
หัวเทียนบอดอะป้า
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมคนที่นี่มันเกี่ยวขับรถแล้วมันเกรี้ยวกราดจังวะ โอ๊ยแล้วติ๊บคนละข้าง มึงติ๊บคนละข้างแล้ว
คนละฟัง มึงจะเอาซีนคนเดียวเลยรถกับมึงอะไรโบราณกว่ากันถาม
กู
ยังไม่จบไปเยอะ
เป็นความหัวไวไงเข้าใจปะ
โคตรหล่อเลยครับ
ขับรถคลาสสิก feel ก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถเปิดประทุนต้องให้ feel แบบเหมือนเรื่องแบบสุภาพบุรุษจุฑาเทพแน่เลยขับออกไปถึงกลางทางมีแต่สถุนบุรุษค่ะ
ไม่ค่ะ
มีแต่หยาบคายบุรุษเต็มไปหมด
ก็เป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะก็คือพวกเรานี่แหละค่ะเป็นสุภาพบุรุษ
สุภาพบุรุษจุฑาเทพเขามีชื่อไง
ชื่ออะไรบ้าง
เนี่ยคุณชายคนละภพ
เขาชื่ออะไรจริงเนี่ยเขาชื่ออะไร
คุณชายพุทธิพัฒน์รณภพ
ไม่คุณชายพุทธคุณชาย
คุณชายเพชรพุทธ
คุณชายเพชรพัฒน์คุณชายถูกแล้ว จบ
ชื่ออะไรบ้างนะ
คุณชายเพชรพุทธคุณชายเพชรพัฒน์คุณชายถูกแล้ว พอดี3 คน
ไปต่อไปไปไหนคะคุณนิว
ก็ไปที่ชอบที่ชอบเลยค่ะใครอยากไปไหนก็ไปแล้วแต่มึงเลย
ไปขี่ LGTV อะไรนะ
รถ ATV แต่เส้นทางมันคนละเส้นทางใช่ปะ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
เปลี่ยนแต่รถ
จะเป็น ATV เปลี่ยน feel
คุณพี่ว่าคล้ายๆเดี๋ยวตอนที่เราวงอ้อมๆก็เดี๋ยวตรงไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวกลับมาที่เดิม
เทยเที่ยวไทย